ครับ เจอกับโบลนคนตะโหมด <coughs> ตอนเกือบค่ำนะครับ ว่างจากงานมาก็นี่ได้มาหาเสน่ห์จันทร์ป่านะครับ ได้มาเจอแล้วครับ เสน่ห์จันทร์ป่าลายหินอ่อนนะครับ ดูด้านล่างด้านหลังใบนะครับ เขาก็ลายอยู่นะครับ ไม่ได้เอากล้องถ่ายมาถ่ายกับโทรศัพท์เอานะครับ แต่เขาเป็น ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ผมเดินหาต้นแม่เขาแล้วนะครับหาไม่เจอนะครับ อันนี้ลูกๆเขามีหลายต้นนะครับ ลายหินอ่อนป่านะครับ เสน่ห์จันทร์ป่าลายหินอ่อนนะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ นี่ครับนี่ต้นหนึ่ง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ว่างจากการตัดทุเรียนแล้ว ก็มาเที่ยว ตามในป่า ว่าสวนป่ายางนะครับ มาเดินหาเอาที่ เขาไม่ฉีดยา ฆ่าหญ้านะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ไม่รู้ต้นแม่เขาอยู่ตรงไหนนะครับ หาไม่เจอนะครับ เห็นแต่ต้นเล็กๆ มันก็ด่างนะครับ อันนี้มันจะด่างธรรมชาติของมันนะครับ บ้านผมก็เรียกต้น ปลากลั้งนะครับปลากลั้ง มัน เรียกต้นปลากลั้งนะครับเอาไปแกง เลียงแกงอะไรได้นะครับ เดินหากันทั่วแล้วนะครับไม่เจอนะครับต้นแม่ แต่ว่าต้นนี้ก็ไม่ใช่นะครับ นี่ว่านพญาค้างคาวนะครับ ที่ผมเคยลง ช่วงผมเดิน ตีผึ้งหรือว่าหาผึ้งอยู่นะครับมันมีดอกช่วงนั้นนะครับแต่ช่วงนี้ไม่มีครับ อันนี้คนละสายพันธุ์กันนะครับพญาค้างคาวดำ เขาจะป้อมๆกว่านี้นะครับ ต้นเขาจะต่ำๆกว่านี้ นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับนี่ เสน่ห์จันทร์ป่านะครับ ใหญ่มากนะครับ เดินหากันทั่วเลยว่าต้นแม่ก็อยู่ตรงไหนนะครับหาไม่เจอนะมาเจอต้นลูกเขาไม่รู้ต้นแม่เขา ตายไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดินหากันนานมากนะ มาตั้งแต่บ่าย4 โมงนะครับ4 โมงกว่าๆฝนตกขึ้นตัดทุเรียนไม่ได้ก็เลย มาหาเสน่ห์จันทร์ ไปปลูกหน่อยนะครับ นี่ครับต้นอันนี้ที่ ผมบอกว่า ใส่ในแกงเลียงได้นะครับใบก็จะเป็นด่างเป็นลายแบบนี้นะครับทุกต้นเลยมีเยอะเลยที่นี่ มากเลยนะครับ กินได้นะครับ ผมหาต้นแม่ก็ไม่เจอเลยนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ จะเป็นเสน่ห์จันดำนะครับนี่ ต้น ดูเหมือนจะด่างนะครับแต่ไม่ได้ด่างนะครับแบบนี้ไม่ได้ลายหินอ่อนนะครับเพราะมันโดนฝนมาเสน่ห์จันดำนะครับนี่ต้นดำใบก็ดำ มี เยอะนะครับบ้านผมของแบบนี้ นี่ก็ต้นนึงด้วยนะครับ ต้นแม่เขาอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ นี่ตระกูล อะไรก็เรียกหมากป่านะครับบ้านผมเรียกหมากป่า หาไม่เจอนะครับต้นแม่เขาไม่รู้อยู่ตรงไหน เดินหาทั่วป่าเลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ หากันทั่วหมดแล้วไม่เจอนะครับ เจอแต่ลูกเขาลายอินอ่อนนะครับ นี่ก็ใช่นะครับว่านพญาค้างคาว ว่านค้างคาว ค้างคาวเนี่ยค้างคาวขาวนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นค้างคาวขาว ที่ผมเคย ถ่ายลงคลิปช่วงตอนตีผึ้งไว้นะครับ มืดเลยนะครับ มีใบไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับมีเยอะ นี่ไม่ได้ขึ้นเขานะครับ อยู่ที่ เสมอเสมอนะครับ อยู่ที่ราบๆอยู่ที่ป่าราบๆนะครับ สวยนะครับตระกูลปาล์มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ ก็ใช่นะ มีเยอะนะครับพญาค้างคาวเนี่ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบมั่งไม่ตอบมั่งอย่าว่ากันนะครับเพราะยุ่งอยู่ให้ลูกตอบให้นะครับ ให้ลูกตอบกลับไปให้ ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ ใบอื่นเขายอดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับพอออกมาใหม่ๆ โอ้มีกระรอกนะครับกระรอก เดินหากันเหนื่อยแล้วนะครับหาไม่เจอ ยังไงผมเรียก อะไรเสน่ห์จันทร์ ผิดอะไรช่วยคอมเมนต์ตอบกลับมาด้วยนะครับผู้รู้จักนะครับ ผม ไม่รู้จักชื่อสักเท่าไหร่หรอกนะครับไม่รู้จะเรียกถูกหรือเปล่าว่าเสน่ห์จันทร์อินอ่อนนะครับลายอินอ่อน ก็ ผมดูมา ใน YouTube เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับโบลนคนตะโหมดด้วยนะครับ วันนี้ถ่ายกับโทรศัพท์เอานะครับไม่ได้เอากล้องถ่ายมา อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับมือ ก็มาคนเดียวด้วย อยู่ตรงไหนนะครับหาต้นแม่ไม่เจอนะเจอแต่ต้น เล็กมัน ผมว่าถ้าเจอต้นแม่น่าจะสวย มากเลย ถ้าเจอต้นใหญ่ๆนี่โอ้ น่าดูมากเลยนะครับหายากนะครับ กว่าจะได้เจอแบบนี้นะครับ ผมเดินมาเยอะแล้วหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับ นี่ครับ ต้นเล็กเขานะครับ ลายหินอ่อนไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะใช่ลายหินอ่อนหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใดรู้จักคอมเมนต์ มาทาง ใต้คลิปด้วยนะครับ แต่ผมเห็นมาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ ได้ที่บ้านไปต้นหนึ่งแล้วด้วยนะครับต้นใหญ่นู่น แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ว่านพญาค้างคาวดำนะครับ ตระกูลว่านทั้งนั้นเลย ครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดินหาทั่วแล้วนะครับ เดินไปโน่นรอบแล้วนะครับเผื่อว่าต้นเขาอยู่แถวๆนี้อย่าจงอางนะครับอย่าจงอาง แบบธรรมดานะครับ ต้นไอ้นี้อีกนะครับ มันก็ด่างสวยนะครับ แต่มีเยอะนะครับ กินได้ด้วย นี่ก็ด่างนะครับด่างนิดนึง ครับยังไงก็เดี๋ยว ไปเจอกันคลิปใหม่นะครับ ที่ถ่ายไปเมื่อวันก่อนก็ยังลงไม่หมดเลยนะครับ ครับขอบคุณ กับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอบคุณทุก FC ขอบคุณทุกคนที่ดู ขอบคุณมากๆเลยครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกับโหลนคนตะโหมดใหม่นะครับ